หากผู้ถือที่ดินสปก.ทำการโอนขายที่ดินแปลงดังกล่าว ให้กับบุคคลอื่นนิติกรรมดังกล่าวย่อมเป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆะ เพราะเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายผู้ขายจะมาฟ้องเรียกร้องที่ดินจากผู้ซื้อคืนไม่ได้ หากท่านมีข้อสงสัยต้องการปรึกษา ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ยินดีให้บริการปรึกษาฟรี โทร 0892142456 หรือ 0837395555 และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ Play Store ในระบบ Android ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ที่แอปพลิเคชัน ปรึกษาคดีฟรี ชปท.หรือ ที่แอปพลิเคชัน ทนายความประชาชน หากท่านชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ